คูณสิบเจ็ดด้วยเซนเซรอบนี้นะคะ เราเหยียบไปที่หนึ่งหมื่นสี่สิบเอ็ด สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับ milkmuai อีกแล้วนะ ห่างหายไปนานเนาะวันนี้นะคะกลับมากับ Aztec King นะคะ Megaways นั่นเองนะอ่ะ วันนี้เนี่ยพกเครดิตมาอยู่ที่ เก้าพัน เดี๋ยวเราจะมาทำการซื้อฟีเจอร์ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ปรับยอดเดิมพันหน่อยละกัน อ่าอ่าโอเค สาวถ้ำน่าจะแพงสุดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเป็ดก่อน โอเค เริ่มต้นที่ไม้แรกนะในราคา หนึ่งพัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าฟีเจอร์เขาเนี่ยจะหน้าตาประมาณไหน แต่ก็ลองแอบมาเล่น ดูบ้างละเพื่อนๆ แต่ก็อยากให้เห็นมันก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีสิบ แต่ milkmuai เลือกที่สุ่ม อืม สวยนะ สิบห้าคูณสิบ ก็คือ สิบห้า free spin เริ่มที่คูณสิบเพื่อนๆ แต่น่าจะเก็บตัวคูณได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าลองมาแล้วรอบหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม อ่า ใช่แล้วนะคะ ก็เก็บตัวคูณสะสมนะคะ เซนเซรอบนี้แตกอยู่นะ เจ็ดร้อยยี่สิบ ซื้อไปในราคา หนึ่งพัน เองเนาะ ก็ถือถ้าไม้แรกแตกไม้ต่อไปเราก็มีหนาวอยู่พอสมควรนะคะเพื่อนๆ เมกา สี่ร้อยสี่สิบ โอเค เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า milkmuai จะทำกำไรจาก Aztec King ไปได้หรือเปล่า นะคะ แต่ก็ดีกว่าสาวถ้ำของค่าย พี จี ละกันเพื่อนๆนะคะ ก็เก็บตัวคูณไปที่ สิบสาม แล้วนะ โอเค ก็ยังดีที่สะสมตัวคูณไปแต่ทออ่ะเขาไม่สะสมนะ ถ้าให้เทียบกับ Aztec King เนาะ ทอเขาจะไม่สะสมตัวคูณนะคะ โอเค สวย คูณ สิบสี่ นะ หนึ่งพัน นะคะ ตอนนี้ได้กำไรมาอยู่ที่ สามร้อย น่าจะขึ้น สี่ร้อย แล้วแหละ อืม ไม่ถึงนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อย่าให้ไหลฟรีนะ อย่าให้ไหลฟรี โอเค คูณที่ สิบหก โอ้ เสียดายนะคะ แถว สาม เอ ไม่มานะ โอเค เค แถวแรกก็ยังไม่มานะคะ น่าจะได้กำไรประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย แหละ อืม ขึ้นอยู่ แปดร้อย คูณ สิบเจ็ด โอเค เมกาอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบสี่ นะคะ โอเค เก็บไปก่อน โอ้โห โอ้โห แล้วเต็มแผงด้วย ดอกนี้ขึ้นคูณ สิบแปด นะคะ ไนท์อยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง กำไร กำไรเราตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะคะ โอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ ซื้อไปในราคา หนึ่งพัน เนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับยอดเดิมพันหน่อยละกัน เดี๋ยวเราไปดูไม้สองกันดีกว่าเพื่อนๆ อ่ะ โอเค สามพัน เหมือนเดิมนะคะ ฟีเจอร์เนาะ ที่ milkmuai จะใช้นะคะ ก็คือการสุ่มนั่นเองนะคะ อันนี้ต้องวัดดวงกันแล้วแหละ รอบนี้ยังไง อืม สิบคูณสิบ ก็ถือว่ายังโอเคอยู่ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ไวลงแบบนี้สวยนะ ของงูแถวแรกหน่อย โอ้โห เสียดาย งูมันต้องมามาแถวสามด้วย ความจริงงูต้องมาแถวสามด้วยนะคะ เมื่อกี้ดูผิดไปนิดนึง คิ้วสวย นกแก้วแถวสองมา ใช่ไหม นกแก้วมาคอใช่ไหมตัวเนี้ย หรือไม่ใช่สิ มันคือนกเงือกนี่นะ โอเค สาวถ้ำแถวแรกนะคะ สาวถ้ำถ้าเราได้สัญลักษณ์ อ่า สาวถ้ำเนาะ เพื่อนๆก็แค่สองแถวแรกนะคะ มันดีตรงนี้ โอ้โห แล้วตัวแพงแบบนี้ ขึ้น หกพัน นะคะ คูณสิบห้า โอ้สวยมาก คูณสิบหก เฮ้ย โอ้โห ดอกนี้ขึ้น หนึ่งพัน นะคะ แล้วคูณสิบเจ็ดด้วย เซนเซรอบนี้นะคะ เราเหยียบไปที่ หนึ่งหมื่นสี่สิบเอ็ด เฮ้ย ซื้อไปในราคา สามพัน นะ กำไรเน้นๆ เพื่อนๆ เราจะยังไงดี เราจะ เราจะหนีไหม หรือเราจะอยู่ต่อซื้ออีกไม้หนึ่งนะคะ เมกา โอเค เก้าร้อยสิบแปด นะคะ ปึ๊บ โอ้โห งูแถว แถวสามใช่ปะ เออ งูแถวสามไม่มานะคะ โอเค ก็ โห ไม่อยากเล่นต่อแล้วอะ ได้กำไรแบบนี้นะคะ โอ้โห สวย หนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน แล้วนะ ตอนนี้คูณที่สิบเก้า เฮ้ย มาดีนะ เห็นไหม ปึ๊บ โอเคนะคะ เราเหยียบมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ ก็กำไรประมาณ เก้าพัน เนาะ เก้าพัน ได้แหละ รอบนี้ขออนุญาตลดเบ็ดนะคะ รอบนี้รู้สึกว่าจะเสียแล้วแหละ น่าจะเริ่มเสียเสียแล้วล่ะ เดี๋ยวเอาเศษเล่นไหม ขอหมุนล้างหน้าไปสักรอบหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ย หนึ่ง เอ้ย หนึ่งหมื่นเก้าพัน เออ เดี๋ยวเราเอาเศษเล่นก่อนละกันนะคะ เศษเหลือ สามร้อยหกสิบสาม รอบนี้เราน่าจะเสียนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับเบ็ดก่อนละกัน โอเค ไม่เศษละ เริ่มที่ สองพัน เลยแล้วกัน เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะ สุ่มเหมือนเดิม อืม ดีอยู่ สิบคูณสิบ ก็เหมือน ก็เหมือนรอบเมื่อกี้ใช่ไหม โอเค ปึ๊บ นก นกอะไรคือนกเงือกใช่หรือไม่ น่าจะใช่ อู้ สวย แล้วเจไหลแบบนี้ วายมาแบบนี้สวยนะ กบมาแถวสองหน่อยครับ โอ้โห เสียดาย อ่า โอเค เจไหลต่อ ยังไง นก ปึ๊บ สวย โอ้โห แล้วเต็มแผงดอกนี้ด้วย สองพัน นะคะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ ห้าร้อย เซนเซรอบนี้นะ เราเหยียบไปที่เท่าไหร่ สองพันสามร้อยสามสิบสอง นะคะ อืม ถือว่าวันนี้เนี่ยมาค่อนข้างดีเลยทีเดียว โอเค แล้วคูณสิบห้าแล้วด้วย ก็ยังดีกว่าทอนะ ทอนี่คือแบบกว่าจะแตกแต่ละรอบนี่ โอ้โห หนาวเหมือนกันนะเพื่อนๆ เนาะ เออ เจมาแถวแรก โอ้โห ไม่มา โอ้โห ถ้ามานี่แตกยังไงก็แตก แต่เสียดายนะคะ ไม่มาเพราะว่าตัวคูณเราเก็บไปที่ สิบห้า แล้วเนาะ อืม นกก็ไม่มาแถวแรกอีก เริ่มถอยแล้วเนี่ย ยังไงดี โอเค ก็ยังดีนะคะ ได้กำไรมาอีกเจ็ดร้อยนะคะ วันนี้พกทุนมาอยู่ที่ เก้าพัน ใช่ไหม ปึ๊บ เดี๋ยวขอล้างหน้าอีกรอบหนึ่งละกัน อ่า ปึ๊บ ยังไง ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเพื่อนๆ พอแค่นี้ดีกว่า หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวขอต่ออีกนิดนึงละกันนะคะ ปึ๊บ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกัน อยากเห็นฟีเจอร์เกมไหนนะคะ อยากให้ลองไปเล่นเกมไหนนะคะ ก็สามารถ อ่า อะไรนะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเนาะ ปึ๊บ สำหรับวันนี้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวหมุนให้มันหมด เจ็ดสิบเจ็ด ที่เหลือนี่ก่อน ปึ๊บ อื้อหือ ยังไหลอยู่ว่ะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยเนาะ เพื่อนๆเนาะ จากวันนี้เนี่ยเราพกทุนมาอยู่ที่ เก้าพัน เนาะ แต่อยู่ที่กำไร หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็ถือว่าคุ้มแล้วแหละ นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ อยากเห็นเกมไหน คอมเมนต์มาได้เลยนะ สำหรับวันนี้เนี่ย milkmuai ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ